กันว่า
ไปกันที่สิทธาเบี้ยบังเกิดไปที่ทนายตั๊มดีกว่า
ค่ะคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนอ่าคดีจะพลิกไปพลิกมาอีกขนาดไหนอย่างไร
ทนายตั๊มทนายตั๊มเป็นทนายทางฝั่งของผู้
สามี
ของสามีของกอล์ฟนะ
ที่ฟ้อง ฟ้องหย่าค่ะ
ของกอล์ฟนะคือตอนนี้ไม่ต้องกักไม่ต้องบังหรอกไอ้ชื่อจริงชื่อเล่นชื่อบ้าบอคอแตกมันรู้กันหมดแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ เออ
นะโอเค อืมอืม
เดี๋ยวสักครู่นะคะ จะไปคุยกับทนายตั๊ม
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า ทนายตั๊มเนี่ยเป็นทนายให้กับกอล์ฟ
ค่ะ
อืม กอล์ฟที่ครั้งหนึ่งเคยป่วย แล้วสาวสวยเออเธอต้องอยู่ดูแล
ค่ะไปกันที่ทนายตั๊มเลยไหมทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะสวัสดีค่ะทนายตั๊มค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ทวนอีกครั้งเพื่อความเข้าใจตรงกัน ตั๊มว่าความให้กับกอล์ฟฝ่ายสามีใช่ไหม
ถูกต้องครับผมเป็นทนายให้กับกอล์ฟครับ
โอเคโอเคโอเค
อืม
ตกลงเขาชื่อกอล์ฟนะโอเคเป็นที่รู้กันไม่ต้องกักไม่ต้องบังมันรู้กันทั้งประเทศเอากอไก่เอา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 กอไก่ก็กอไก่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคกอไก่ก็แล้วกันนะโอเค
อ๋อ คุณกอครับคุณกอ ครับ ครับผม
วันนี้เห็นได้ข่าวว่าเอ่อเอ่อตั๊มจะจะส่งคน ไปแจ้งความกลับเอากับอดีตรองนายกยอยักษ์ใช่ไหมฮะ
เอ่อวันนี้ผมไปด้วยตัวเองนะครับไปกับทางคุณกอใช่ครับ
เอาไปด้วยตัวเองเลย โอเคไปกับคุณกอไก่
อ่า
ครับ
โอเค จะไปแจ้งความที่สน.บางยี่ขันเช่นกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นสอนอที่เขาได้มีการแจ้งความคุณกอครับในเรื่องของร่วมกันฉ้อโกง
โอเค โอเคครับครับเมื่อเขาไปแจ้งความจับกอไก่ที่บางยี่ขันเราก็จะไปแจ้งความกลับที่บางยี่ขันเช่นกัน ประเด็นที่จะไปแจ้งความกลับชัดๆอีกสักครั้งสิครับว่าประเด็นอะไรครับ
เอ่อแจ้งแจ้งแจ้งความเท็จนะครับ
แจ้งความเท็จ
ให้ผู้อื่นเนี่ยรับโทษทางอาญานะครับแล้วก็ให้การเท็จ
แจ้งความเท็จ
ให้การเท็จอ่าโอเคโอเค
ครับ
แจ้งความเท็จให้การเท็จ เท็จในเรื่องที่ ไปบอกว่า กอไก่ ปอปลาแล้วก็พ่อแม่ของปอปลา ร่วมกันฉ้อโกงแบ่งหน้าที่กันทำอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ครับ เนื้อเรื่องแบบนั้นเลยครับคือถ้าจะให้เจาะจงเนี่ยเขาได้มีการระบุว่าเขาได้มีการเรียกสินสอดนะครับ
ฮะ
เรียกสินสอดคืนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีการเอ่อ
ฮะ
ไม่ได้มีการมั่นกันหรือว่าสู่ขอกันอย่างที่เขาบอกเลยครับไม่มีข้อเท็จจริงนั้นเกิดขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาทั้งหมด นะครับเพราะว่าทางอดีตรองนายกเนี่ยตัวเขาเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับเขาไม่สามารถที่จะไปทำอย่างนั้นตามกฎหมายได้นะครับ
โอเคมีมีเมียแต่งอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
เมียจดทะเบียนสมรสอยู่แล้ว
จะมา จะมามั่นจะมาสู่ขอจะมาแต่งกับใครซ้ำซ้อนอีกไม่ได้ว่างั้นเถอะ
เป็นไปไม่ได้ครับแล้วก็
อืม อืม
ผมเนี่ย ได้มีการ แถลงข่าวเรื่องนี้ไปเมื่อวันที่เก้ามกราใช่ไหมครับ
อืม
ปรากฏว่าพอหลังจากเรื่องนี้เริ่มแดงมาเนี่ยตัวรองนายกคนนี้นะครับผมดูแล้วก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
ครับ
วันที่สิบ ก็ได้มีการพาภรรยาปัจจุบันนะครับ
ฮะ
ไปจดทะเบียนหย่าด่วนกันที่ สำนักงานเขตดุสิต
วันที่สิบ
มกราที่ผ่านมาเนี่ยเหรอคะ
ถูกต้องครับผมแถลงวันที่เก้าวันที่
ไปจดทะเบียนหย่าอืม
ไปจดทะเบียนหย่าครับเพื่อจะให้เข้าข้อกฎหมายในการว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเรียกเอาสินสอดหรืออะไรก็ตามคืนตามที่เขาได้มีการกล่าวอ้างในการแจ้งความ
ค่ะ
มันจะช่วยอะไรได้ก็ในเมื่อเพิ่งไปจดหย่าวันที่สิบมกราแต่เหตุเรียกคืนสินสอดนั้นมันเป็นเหตุเกิดก่อนสิบมกรา
อืม มาจดหย่าทีหลัง เกิดก่อน
มันจะไปเรียกคืนได้อย่างไรอ่ะ <laughs> งงง
ใช่ครับมันไม่สามารถจะจะได้อยู่แล้วเพราะที่จริงตัวเองมีภรรยาถูกต้องอยู่ในขณะที่ตัวเองอ้างว่ามีการให้สินสอดกัน
ห้า
ครับ
ห้าห้าแม้ว่าจะไปจดหย่ากับเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายสิบมกรามันก็ไม่เป็นผล มันไม่ช่วยให้เกิดสิทธิ์ในการจะทวงคืนอะไรต่อมีอะไรที่เกิดก่อนหน้านั้นได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับ
เมียเล่นด้วยเหรอ
ก็ ทุกอย่างเป็นไปด้วยความฉุกละหุกมากครับคุณดนัยคือผมต้องบอกก่อนเลยว่า ในออนไลน์นะครับไม่มีประวัติเกี่ยวกับภรรยาของตัวอดีตรองนายกนี้เลยแล้วไม่มีใครสามารถสืบค้นได้ด้วย
อ้าวเหรอ
นะครับถ้าเกิดว่าสืบค้นก็จะกลายกลายเป็นว่าเป็นไม่มีหน้าไม่มีสถานะนะครับแต่ว่าพอดีอ่ะเคสเนี่ยผมว่าโชคดีนะครับพอดีมีคนตาดีเนี่ย ที่อยู่ที่สำนักงานเขตดุสิตเนี่ยนะครับเขาเห็นนะครับว่าวันดังกล่าวเนี่ยมี วี ไอ พี คนหนึ่งนะครับเข้าไปที่ห้องห้องรับรองส่วนตัวนะครับก็
ครับ
มีการทำอะไรกันที่นั่นในวันนั้นนะครับโดย
ครับ
อืม
ในวันดังกล่าวเนี่ยตัวอดีตภรรยานะครับเขา รีบจัดจนลืมเอาบัตรประชาชนมาต้องมีการทำบัตรประชาชนใหม่ในวันนั้นเพื่อที่จะให้มีการจดทะเบียนหย่า
อ๋อเหรอครับในการจดทะเบียนหย่านั้นจะต้องใช้บัตรประชาชนบังเอิญมาเอิญเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายที่เขาเล่นด้วย
โอ้โห รีบ อืม
ที่เขาเล่นด้วยเนี่ย
ครับ
รีบจนกระทั่งลืมพกบัตรประชาชนมาต้องทำบัตรใหม่เดี๋ยวนั้นที่เขตดุสิตเลย
ทำใหม่วันนั้นเลยแล้วก็จดทะเบียนหย่าวันนั้น
ออกเดี๋ยวนั้นเลยออกสดๆร้อนๆเอาบัตรที่ออกสดๆร้อนๆที่เขตดุสิตแล้วก็จดหย่ากับ
ครับ
ยอยักษ์ที่เขตดุสิตโอ้โห
กับรองนายกอะครับ
สุดยอดเลย
โอ้โห ปัจจุบันทันด่วนมากอืม
คำถามก็คือคำถามก็คือ เมียถูกต้องตามกฎหมายคนปัจจุบันเล่นด้วยเหรอ
ทำไมยอมหย่าอืมทำไมเล่นด้วยอืม
เล่นด้วยเหรอ
ก็ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าว่าจะยังไงกันนะครับแต่ว่าทราบว่าวันต่อมาเนี่ยวันที่สิบเอ็ดตัวตัวอดีตภรรยาแล้วกันก็เป็นอดีตแล้ว
ฮ่าฮ่า
อ่ะค่ะ
ให้มาที่สำนักงานเขตอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำบัตรประชาชนและเปลี่ยนนามสกุลครับ
อ๋อย้อนไปที่เขตดุสิตอีกครั้งหนึ่งวันที่สิบเอ็ดวันรุ่งขึ้นเพื่อจะไปเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็แล้วก็ทำบัตรใหม่
ไปทำบัตรประชาชนเปลี่ยนนามสกุล
ถูกต้องครับเป็นอีกเป็นนามสกุลเดิม
อืม โอเค
อืม
โอเคโอเคสุดยอดถ้าฉะนั้นย้อนกลับมาที่ประเด็นตั้งต้นนิดหนึ่งนะครับ ขณะที่ยอยักษ์เขา featuring กับปอปลาปลอปีใหม่หรือปอปีเก่าผมก็ไม่ทราบนะ ยอยักษ์ไป
ครับ
featuring กับ ยอยักษ์ไป featuring กับปอปลาขณะนั้นรู้ไหมว่าปอปลาเขามีกอไก่อยู่แล้ว รู้ไหม
คือด้วยหลักฐานที่ผมมีนะครับเขาทราบมาตั้งแต่ต้นอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์อยู่แล้วเขาทราบทุกอย่างนะครับ
ขอหลักฐานหน่อยมีหลักฐานไหมโชว์หลักฐานหน่อยสิครับแง้มให้ดูหลักฐานหน่อยหลักฐานที่ยืนยันว่ายอยักษ์รู้สถานะรู้ตั้งแต่แรกที่
อืมที่ยืนยันว่าทราบมาแต่ต้น
featuring กันรู้ว่าปอปลาไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยมีกอไก่อยู่ข้างตัวอยู่แล้ว
ครับผมมีผมมีผมมีแชทครับคุณดนัยแต่ว่าอันนี้มันจะต้องใช้แชทครับมันต้องใช้
มีหลักฐานไหม มีอะไรนะ
มีแชท
ในศาลครับ
แชทคุยกันใช่ไหมคะแชทไลน์คุยกัน
มีแชท
ใช่ครับ
ตกลงตกลงแชทหลุดที่ผมเอาขึ้นจอเมื่อสักครู่เรื่องผัวจ๋าเมียจ๋าอะไรประมาณนั้น พี่ก๊อฟเขาป่วยไม่สบายอะไรประมาณนั้นนี่ก็เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่จะหยิบฉวยไปสู้ในศาลใช่ไหมฮะ
มันแค่มันแค่หลักฐานแค่หนึ่งหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้อีกเยอะเลยครับ
เป็นแชท
ที่ผมถึงบอกว่ามั่นใจว่าคดีนี้ยังไงก็น่าจะคุณกรณ์ได้ความเป็นธรรมแน่นอน
เป็นแชท
อืม อืมเป็นแชทคุยกัน
เป็นทั้งแชททั้งภาพทั้งคลิปเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นชู้เนี่ยแหละครับ
ระหว่างยอยักษ์กับปอปลาที่เขา featuring กันที่เขาติดต่อกันคุยกันมีการพูดถึงคนที่ชื่อกอล์ฟเป็นระยะระยะใช่ไหม
เออมันพอดีไอ้เรื่องนี้มันเรื่องของสำนวนนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องอันนี้ผมต้องขอปกปิดไว้หน่อย
ได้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 เพราะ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 ระหว่างความสัมพันธ์
นะครับแต่ว่าเอาไว้ว่าผม ผมตัดเรื่องชัดเจน
บนความสัมพันธ์ระหว่าง คนแก่กับสาวสวยมีการพูดถึงคนที่ชื่อกอล์ฟหลายครั้งจึงจึงสันนิษฐานได้ว่ามันเป็นพยานแวดล้อมที่ยืนยันได้ว่า ยอยักษ์ต้องรู้เรื่องกอล์ฟ และน่าจะรู้ว่ากอล์ฟเป็นอะไรกับปอปลาถูกไหมฮะ
คือด้วยหลักฐานที่ผมมีครับเขาเขาทราบกันอยู่แล้วครับเขาทราบสถานะของของทุกฝ่ายครับ
ทราบกันอยู่ก่อนแล้ว อืม
โอเคอ่ะมาสู่ประเด็นที่สองเอ่อไอเรื่องที่ยอยักษ์เขาต่อสู้ว่า
ผม
เขามีการสู่ขอนะ เขามีการมอบสินสอดอะไรให้กันด้วยตั้งยี่สิบห้าล้านนะ
ครับ
ก็ในเมื่อมาหลอกว่าตัวเปล่าเล่าเปลือยถ้าฉะนั้นยกเลิกขอคืนสินสอด
ครับ
เอ่อ แล้วคุณแล้วตั้มก็บอกว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าไอ้สู่ขอกันไอ้ไอ้ตรงนี้ตั้มมีข้อมูลอะไรบ้าง
ครับ
อืม
คือผมต้องบอกเลยว่าไอ้ข้อความไอ้ไอ้เอ่อที่เขากล่าวอ้างนะครับว่ามีการสู่ขอกันนะไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นจริงครับ
ไม่มี
ใช่ครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคู่เนี่ยนะครับเขาชอบถ่ายเวลาไปไหนมาไหนรูปที่กำลังขึ้นจออยู่เนี่ยนะครับเป็นรูปที่ที่ถ่ายที่บ้านธรรมดาครับไม่ได้เป็นเกี่ยวกับงานสู่ขออะไรเลยนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยมันมีการแต่งเติมข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าเวลาเขาไปไหนเขามักจะถ่ายรูปแล้วไปโชว์เพื่อนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรองนายกนะครับ
ครับ
เขาก็จะโทรชวนเพื่อนนะครับเหมือนตามภาษาคนแก่ว่าตัวเองมีสาวอะไรแบบนี้ครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีงานจริงนะครับมันก็ต้องมีแขกมีเกลือมันต้องมีภาพหลุดออกมานี่ไม่มีภาพอะไรเลยซึ่งผมมั่นใจว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่มีจริงแน่นอนนะครับ
โอเค โอเคโอเคโอเค
ไม่มีการมั่นหมายสู่ขอกันจริงๆใช่ไหมคะ
เอ๊ะแต่
ไม่มีครับอันนี้มันเป็นทำให้เข้าข้อกฎหมายเพื่อที่อยากจะขอเงินคืนเท่านั้นเองครับ
อืม
อ๋อเหรอเชื่อว่าเป็นอะไรที่เมคขึ้นมา
อืม
ไม่แน่นอนผมท้าเลยครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นจริงนะเอาภาพออกมาหน่อยภาพพิธีมีผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายไหนไปบ้างนะครับ
อืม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 
เขาทำไม่ได้หรอกครับคุณดนัยเพราะว่าเขามีภรรยาอยู่แล้วจดทะเบียนสมรสอยู่เป็นสิบปีครับ
โอเค โอเค โอเคเอ๊ะคุณเออตั้มตั้มมีข้อมูลชุดเดียวกันกับผมไหมครับเขาพูดกันว่าเขาพูดกันว่าโคแก่ที่ชื่อยอยักษ์เนี่ย ชอบโชว์หญ้าอ่อนก็พาหญ้าอ่อนตะเวน เปิดหน้าเปิดตากับเพื่อนฝูงวงสังคม อะไรของแก ไม่ได้ปกปิดไม่ได้ไม่ได้กระมิดกระเมี้ยนจริงไหม
มันมัน เขาเขาจะไปโชว์ในเวลากินข้าวกับเพื่อนนะครับเท่าที่ทราบ
เท่าที่ทราบนะ
ครับแต่ว่าไม่ได้ไปไม่ได้พาไปเดินห้างหรืออะไรให้ประชาชนทั่วไปเห็นนะครับแต่แบบว่านัดกับเพื่อนกลุ่มนี้
อ๋อเฉพาะกลุ่ม
แล้วก็จะไปแค่นั้นเองครับมันเป็น
เฉพาะกลุ่ม
อ๋อแค่นั้นเอง
การเฉพาะกลุ่มครับ
อ๋อเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มเข้าใจว่าปอปลากับยอยักษ์เนี่ยครับไป
ครับ
featuring กันตั้งแต่ก่อนที่ตั้งแต่ก่อนที่ยอยักษ์จะเข้าคุกใช่ไหมห่วงห่วงห่วง
ไม่จริงครับ ไม่จริงครับ
ไม่จริงเหรอ หลังจากหลังจากออกจากคุกเหรอ
ไม่จริงครับ ผมว่าน่าจะเกิดตอนปีหกห้านี่เองครับคือตอนนี้นะคุณดนัย
โอ้ฮะ
ทาง ทางตัวรองนายกเนี่ยอดีตรองนายกเนี่ยเขามีเส้นสายในของสื่อเยอะเขาก็ปล่อยข่าวไปทางสื่อเมื่อคืนนะผมเห็นนะครับ
ห้า ห้า
เมื่อวานตอนเย็นครับไม่ใช่เมื่อคืนสำนักข่าวใหญ่เลยนะครับเอาเอาไปลงว่าเนี่ยตัวผู้หญิงเนี่ยตัวเมียภรรยาของทางลูกความผมเนี่ยเขาเป็นแคดดี้มาก่อนรู้จักกับตัวอดีตรองนายกเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
ห้า ห้า ห้าห้า
เราก็เลยรู้จักก่อนตัวสามีเขาอีกนะครับเนี่ยสำนักข่าวใหญ่เลยนะครับเอาไปลง
อืม
ห้า
ผมก็ท้วงไปเลยว่า ตอนเนี้ยนะผู้หญิงเนี่ยเขาอายุแค่ยี่สิบห้าเองถ้าสิบปีที่แล้วเขาจะเป็นแคดดี้ตอนอายุสิบห้าเหรอแบบนี้ก็เท่ากับว่าโดนข้อหาพรากผู้เยาว์อีกแล้วนะเขาบอกด้วยไป
อ๋อ
เขาก็เลยลบ ลบไอ้นี่ออกนะครับลบข่าวคือตอนนี้คือข่าวมาจากทางนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นข่าวได้ๆว่าไม่มีข้อมูลไม่มีใครเป็นคนมาให้ข่าวเลยเป็นสายข่าวรายงานมามั่วๆเลยครับมันก็คือการปล่อยข่าวออกมาครับ
อ้าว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  คือตอนที่ปอปาสาวสวยปอปาอายุแค่ยี่สิบห้าเอง
ยี่สิบห้าครับถ้าเกิดสิบปีแล้วก็ก็อายุสิบห้าครับ
อ๋อตอนนี้อายุแค่ยี่สิบห้า
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเขาไป featuring กันในในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เอง
คือปีที่แล้ว เพิ่งปีที่แล้วเองใช่ไหมคะ
ห้าเนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับ
เหรอพอออกจากคุก
ปีเนี่ยแหละครับ
พอออกจากคุกนี่ก็ featuring กับกับกับสาวสวยเลยเหรอเนี่ย
ใช่อ้าวถ้าเกิดทางนั้นนะอยากจะบอกว่าคบกันมาสองสามปีแล้วนะครับ
ห้าห้า
ปล่อยภาพที่มีวันเวลามาสิครับว่า
ห้า
เนี่ย เมื่อสองสามปีที่แล้วเนี่ยเออถ้าอย่างนั้นโอ้โหแสดงว่าข้อมูลที่ผมได้มาผิดแล้ว
อืมอืม อืมอืม
นะครับแต่ว่าทางนั้นก็มีแต่คำพูดมากับคำบอกเล่ามาไม่เคยมีภาพหลักฐานอะไรเลย
อืม เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่านิดนึงนะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าภาพของชายชรา หน้าค่อนข้างอ่อนนะ น่าจะเป็นเอ่อน่าจะเป็นภาพเมื่อหลายปีก่อนหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นภาพ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชายชราคนนี้มันน่าจะปรากฏอาการชรามากกว่านี้หรือเปล่าอันนี้ตั้งข้อสังเกต
คุณดนัย
ฮะ
คุณดนัยไม่เคยใช้แอปเหรอครับ
อ๋อ
อ๋อ ถ่ายรูปแล้วใช้แอปปรับแต่งได้
เวลาถ่ายภาพเวลาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระทึกบางครั้งเขาก็จะแต่งภาพ
อ่า ใช่ยิ่งภาพเซลฟี่ครับกล้องหน้าเนี่ยเป็นกล้องแอปทั้งนั้นแหละครับ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืมถ่ายยังไงก็ดูหล่อสวยอืม
ดังนั้นดังนั้นอย่ายึดเอาเป็นสรณะ
ครับ
เห็นหน้าหนุ่มๆเห็นหน้าหนุ่มๆไม่ได้แปลว่าเป็นภาพเก่าเสมอไป
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ้าว
อ่ะ
<laughs> สุดยอดสุดยอด
อืม
เรื่องนี้มันมันไม่ใช่ double climax นะมันมันมันมี triple climax มันไคลแม็กสามไคลแม็กมันจะมีไคลแม็กที่สี่ไหมเนี่ยตั้ม
ผมว่าก็มีครับเพราะว่าคนระดับนี้นะครับยังไงมันต้องเป็นสงครามข่าวสารอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้คนที่ติดตามเรื่องนี้นะครับให้ดูด้วยว่าไอ้ไอ้สิ่งที่พูดมาเนี่ยมันมีพยานหลักฐานอะไรไหม
ต้องมีอีกเหรอ อืม อืม อ่า
นะครับอย่าง ข่าวปล่อยที่ออกมาเรื่องเกี่ยวกับถูกดำเนินคดีเนี่ยนะครับเขาแจ้งความตำรวจก็แจ้งข้อหามันก็คือถูกแล้วแล้วทำไมถึงออกหมายจับอะคุณดนัยก็เพราะว่าพ่อเขาเนี่ยพ่อของผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้ไปโรงพักเพราะอะไรถึงไม่ได้ไปโรงพักเพราะเขาติดหมายจับคดีอื่นอยู่เขาถึงไม่ไป
อ่า อืม ห้า ถ้าถ้าถ้าเขาโชว์ตัวเขาโดนจับทันทีอ่า
ข้อมูลตรงนี้เนี่ย เขาโดนจับคดีอื่นเลยครับเพราะเขามีหมายจับคดีอื่นอยู่นะครับ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าแล้วตัวรองนายกเนี่ยเขาก็ทราบดีอยู่แล้วว่าตัวพ่อเขาเนี่ย โดนหมายจับคดีอื่นเขาถึงมีการแจ้งความแล้วเขาก็รู้ว่ายังไงก็ไม่ไปโรงพักอยู่แล้วไงครับ
โอเค
อืมแต่ทางรองนายกเนี่ยเขาแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มนี้ก่อนที่ทางฝ่ายสามีจะไปฟ้องร้องดำเนินคดีใช่ไหมคะ
โอเค ฟ้องหย่าใช่ไหม
ฟ้องหย่าใช่ไหมคะ
เรื่องนี้นะครับมันมันเกิดมันเกิดความปะทุขึ้นมาเนี่ยมันก็ตั้งแต่ช่วงก่อนที่เขาจะมีการแจ้งความแล้วเพราะว่าทางผัวเนี่ยขู่กับทางผู้หญิงนะครับว่าถ้าไม่ไปหย่าให้เขาเนี่ยเขาจะฟ้องหย่าแล้วก็จะฟ้องชู้ด้วย
ห้า
แล้วทางทางเมียเนี่ยก็น่าจะไปคุยกับทางรองนายก
ค่ะ
ห้า
ค่ะ
เขาถึงรู้ว่าถึงมาแก้เกมโดยการมาแจ้งความก่อนนะครับ
อ๋อครับครับ
อ๋อไปบอกทางโน้น
และเวลาต่อมาจึงเกิดการฟ้องหย่าฟ้องเรียกค่าเสียหาย
ในภายหลัง
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่เพราะว่า เวลาจะฟ้องครับมันฟ้องเร็วไม่ได้ครับมันจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานมันก็ต้องเป็นเดือนนะครับแต่การแจ้งความเนี่ยมันแค่เดินไปแจ้งได้เลย
โอเค โอเค โอเคโอเคเอ๊ะถามตั้มนิดนึงสิเออสาวสวยปอปลาเนี่ย
อืม
สื่อสำนักหนึ่งบอกว่าเคยเป็นแคดดี้ผมก็ยืนยันว่าไม่จริงหรอกข้อมูลผมไม่ได้เป็นแคดดี้หรอกแต่เขาพูดกันว่าทำงาน
ใช่ครับ
ทำงานสปาที่อยู่ในโรงแรมห้าดาวแห่งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ถูกไม่ไม่ไม่ใช่สปาครับโรงแรมห้าดาวไม่มีลักษณะแบบนั้นอยู่แล้วครับเป็นเป็นพนักงานโรงแรมธรรมดาเลยครับ
ห้าห้า อ๋อเป็น reception ธรรมดาได้เหรอ
เออผมไม่ทราบว่าตำแหน่งอะไรแต่ว่า อยู่ในโรงแรมเนี่ยแหละครับ
อ๋อแถวแถวเพลินจิตสุขุมวิทเนี่ยนะ
ครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่สปาอะไรอย่างอย่างที่ลงไม่ใช่แคดดี้ด้วย
ไม่ได้ทำงานสปา ไม่ได้สปาไม่ได้เป็นเอ่อแคดดี้แคดดี้อะไร
อืม เป็นพนักงานโรงแรมอืม
เป็นพนักงานคนหนึ่งในโรงแรมห้าดาวแถวแถวหัวถนนเพลินจิตวิทยุแถวแถวนั้นนะครับประมาณนั้นนะนะ
ครับครับ
โอเคโอเคเอ๊ะแต่ตั้มก็บอกผมหมดแล้วนะเนี่ย
คุณดนัยคุณดนัยหลอกถามผม
เอ้า
อืม
ใครจะกล้าหลอกตั้ม ตั้มเนี่ยระดับพญามังกรแล้วไม่ใช่หัวเดียว
โอ้โห
พญามังกรเจ็ดหัวด้วยโอ้โห
อืม
โอ้โห นี่ชมหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ อ่ะแล้ววันนี้จะไปแจ้งความกี่โมงคะ
เอ้า
เก้าโมงเช้าครับ
อ๋อเก้าโมงเช้าวันนี้นะคะอ่าสนบางยี่ขัน
โอเคกราบขอบพระคุณมากตั้มขอบขอบพระคุณ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทนายตั๊มนะคะ หรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดอ่า
โอ้โห
เรื่องนี้ดูจะหักมุมไปหักมุมมานะ ก็ต้องวัดกันละ
แม่
อืม
แม่
ต่างคนต่างก็มีมือกฎหมายของตัวเอง สู้กันที่ข้อเท็จจริงแล้วตอนนี้
แม่ แม่สู้กันที่ข้อเท็จจริง
ใช่ ข้อเท็จจริงใครจะงัดออกมาแค่ไหนขนาดไหน
แชทหลุดชิ้นนี้ถ้าของจริงนะ
ค่ะ
ผมว่าประโยคจากปากผู้หญิงที่น่าสนใจพี่ก๊อฟเขาป่วยไม่สบาย ก๊อฟก็คือกอไก่นี่แหละ
อืม สามี อ่ะ พูดตรงๆไปเลย
เออ
อืม
พี่ก๊อฟเขาป่วยไม่สบาย เมียต้องอยู่ดูแลเขาก่อนนะจ๊ะ
อืม
อืม อืมอืมส่งรูปมาแทนการผิดนัดให้ผัวหายคิดถึงไปพลางๆก่อนนะจ๊ะ
อ่ะ
เอาเอาเอาแสดงว่าแสดงว่ายอยักษ์ต้องรู้หรือเปล่าไม่รู้
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าเราชี้นำอีก
อ่ะ ก็มองได้มอง
มัน double climax triple climax จริงๆ
ได้ ค่ะ